น้องเฟย์รินร้องเพลง นี่วันที่เท่าไหร่อาทิตย์
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด เมษายน ปีห้าหก ร้องสิ ชิลมาก นอนตีพุงร้องเพลง เอาหาวด้วย <laughs> ร้องไปหาวไป
เห็นเห็นหน้ารู้ไงว่าเนี่ยชอบร้องเพลง เดี๋ยวอุ้มอุ้มมาก็ร้องอย่างเงี้ย อืม อืมสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุดนะ สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยแล้วก็ฟังอ่า มองมอง ทั้งวันแหละเดี๋ยวยายก็เปลี่ยนเพลงเงี้ย ร้องได้ประโยคสองประโยคเพลงละประโยคสองประโยคแต่ชอบร้องเพลงไง
เฟย์รินร้องเพลงอะไรลูก หนูร้องเพลงอะไรคะ อ่า ความความไป เราจะจบการฟังน้องเฟย์รินโอเปร่า แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาอัดใหม่นะ นะ จะคว้ากล้องแล้วนะ <laughs>